การศึกษาเป็นปัจจัยที่สำคัญในการสร้างองค์ความรู้ แนวคิด ความประพฤติ คุณธรรมของบุคคล และเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม ก่อตั้งเมื่อวันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2515 โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนบุรีรัมย์วิทยาลัย สาขากิ่งอำเภอคูเมือง โดยมีนายน้อมเรืองไพศาลเป็นครูใหญ่ ในปีพุทธศักราช 2516 กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโรงเรียนคูเมืองวิทยาคม ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่จำนวน 185 ไร่ จัดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ตราประจำโรงเรียนคือ เปลวเพลิงตั้งอยู่บนฐานดอกบัว หมายความว่าความรู้คู่คุณธรรม สีประจำโรงเรียนคือสีขาวแดง สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีแดงหมายถึงความเข้มแข็ง ปรัชญาของโรงเรียนคือ ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาคือแสงสว่างในโลก วิสัยทัศน์โรงเรียนคูเมืองวิทยาคมคือ โรงเรียนมีการบริหารจัดการศึกษา ให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดีและมีความสุข ปัจจุบันโรงเรียนคูเมืองวิทยาคม มีครูและบุคลากรทั้งสิ้น 68 คน โดยเป็นครูต่างชาติ 3 คน ปีพุทธศักราช 2556 มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น 1,277 คน โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม มีการจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการอัมคาสาลี และมีการแบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารงบประมาณ ดูแลโดย ท่านรองผู้อำนวยการปณิสราเสนาพันธ์ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ดูแลโดย ท่านรองผู้อำนวยการกันตธรตะราช ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ดูแลโดย ท่านรองผู้อำนวยการอกรเชษฐ์จันโสดา และฝ่ายบริหารงานบุคคล ดูแลโดย รักษาการรองผู้อำนวยการ ปรีชาวันแพร ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม มีความโดดเด่นในการจัดหลักสูตร การเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น ตอบสนองความต้องการและความสนใจของนักเรียนเป็นสำคัญ มีการพัฒนานักเรียนให้กลายเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข จนได้รับการคัดเลือก ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ การใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และจากการที่โรงเรียนได้เตรียมการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน และหลักสูตรมาตรฐานสากล จึงได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ได้เรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมจากครูเจ้าของภาษา ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีน รวมทั้งมีการสร้างทางเลือกอย่างหลากหลาย เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีเหตุผลนำมาซึ่งผลงานอันภาคภูมิใจ ดังนี้ 1. โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบที่ 3 จากสมศ.ตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม 2555 2. เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง และเป็นตัวแทนของเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 32 ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนนักศึกษา ระดับภาคครั้งที่ 63 ปีการศึกษา 2556 จำนวน 15 รายการ คือ โครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ม.1 ถึงม.3 การแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินไกล ม.1 ถึงม.3 โครงงานคุณธรรมในระดับม.1 ถึงม.3 การประกวดภาพยนตร์สั้นในระดับม.1 ถึงม.6 เล่านิทานคุณธรรมในระดับม.1 ถึงม.3 การประกวดสวดมนต์แปลในระดับม.1 ถึงม.6 การแข่งขันวาดภาพลายเส้นในระดับม.1 ถึงม.3 การแข่งขันวาดภาพลายเส้นในระดับม.4 ถึงม.6 การแข่งขันวงปี่พาทย์ไม้นวมผสมเครื่องสายวงเล็กม.1 ถึงม.6 การขับร้องเพลงสากลประเภทชายในระดับม.1 ถึงม.3 การแข่งขันละครสั้นชวนหัวหรือสกิทม.1 ถึงม.3 การจัดค่ายพักแรมในระดับม.1 ถึงม.3 กิจกรรมยุวบรรณรักษ์ส่งเสริมการอ่านในระดับม.1 ถึงม.3 และการแข่งขันซูโดกุ ในระดับชั้นม.4 ถึงม.6 4. คุณครูได้รับรางวัล 100,000 ครูดีจากครุสภาจำนวน 13 คน และคุณครูมีการพัฒนาผลงานจนได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษจำนวน 14 คน นอกจากนี้โรงเรียนได้ดำเนินการในโครงการกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ มากมาย เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น โครงการสอนพิเศษในการสอบโอเน็ต โครงการค่ายวิชาการตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ เป็นต้น โรงเรียนมีการเข้าร่วมกิจกรรมร่วมกับชุมชนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เช่น วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา งานประเพณีวันลอยกระทง วันปิยมหาราช วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นต้น ในด้านการบริหารและการจัดการศึกษา โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม ได้พัฒนาปรับปรุงโรงเรียนให้ได้มาตรฐาน ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านอาคารสถานที่ให้มีความสะดวก สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัยเหมาะแก่การศึกษาหาความรู้และพักผ่อน นอกจากนี้ การบริหารงานแบบมีส่วนร่วมยังส่งผลให้โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม ได้รับการสนับสนุนและความไว้วางใจจากชุมชนเสมอมา โรงเรียนได้รับความเชื่อมั่น ความศรัทธาจากผู้ปกครอง โดยการส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาเป็นจำนวนมาก สถาบันแห่งนี้ยังได้รับใช้ชุมชน และองค์กรต่างๆอย่างมากมาย การบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรม จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน จากการทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจของคณะคุณครู และบุคลากรในโรงเรียน จากความรักความผูกพันของชาวขาวแดง คูเมืองวิทยาคม จึงเป็นสถาบันที่ทรงคุณค่า สง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน และจะเป็นสถาบันการศึกษาอีกแห่งหนึ่ง ที่มุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพสู่ชุมชน และสังคมตลอดไป